พุทธศาสนาที่จะต้องดูแลรักษาร่วมกันนะครับ ผมก็จะเว้าคร่าวๆเป็นเบื้องต้นเป็นหลักการของการทำงานนะครับ ซึ่งโครงการที่เมื่อวันที่5นะครับ เมื่อวันที่5ที่ผ่านมานะครับก็เชิญท่านกำนันท่านผู้นำทั้งบรรบุตรก็ไปบันทงก็ไปประชุมกันอยู่วัดบันแดงนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการนะครับ ซึ่งก็ได้ตกลงกันว่าจะเอามื้อนี้มาชี้แจงถือโอกาสมาชี้แนะเป็นแนวทางให้ผู้เข้าร่วม มาสังฆทานถึงทำบุญถึงเอาหลักการการที่ทำบุญร่วมกันที่จริงทำอยู่แล้วล่ะนะครับ ซึ่งวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 วัดบ้านแดงจะมีโครงการคุณธรรมเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับมรดกอีสานเนาะมรดกของเก่าเพิ่นสิมอบหรือว่าโครงการมรดกเพิ่นสิทำบุญ แล้วก็จะเอาถือมือนั่นเป็นการลงนามของคณะกรรมการการทำงานโครงการรัฐวัดประชารัฐสร้างสุขนี่นะครับ ไป MOU กันนะครับ ช่วงบ่ายโมงนะครับที่ประชุมกันมื้อนั้นเพราะว่าไล่บางแล้วผมมีมือว่างก็เลยจะเอามือวันที่ 12 มือทำบุญอยู่วัดบันแดงจะนิมนต์พระคุณเจ้าไปรูปหนึ่งพระเจ้าอาวาสแล้วก็ผู้นำที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นคณะกรรมการไปร่วม MOU ลงนามสัญญาเป็นตัวหนังสือเป็นภาพก็ต้องส่งทางหน่วยงานเพิ่นต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่บอกเป็นเบื้องต้นในการเป็นหลักในการที่จะทำงานร่วมกันกับพ่อพี่น้องร่วมกันมื้อนี้ได้รับทราบร่วมกันนะครับว่าการทำงานนะครับ เป็นเพิ่นอาศัยหลักตัวใดเป็นการทำงานนะครับกับซึ่งในวัดก็มีอยู่แล้วล่ะสถานที่บ่ว่าห้องน้ำบ่ว่าความสะอาดเรียบร้อยจังซี่นะครับ ซึ่งเพิ่นก็มีแนวทางในการปฏิบัติอยู่สามพันธกิจนะครับ แล้วก็5 สนะครับ แล้วก็7ขั้นตอน แล้วก็9พื้นที่ภายในวัดนะครับ3พันธกิจมันยังแน่นะครับก็สิมีการพัฒนาทางกายภาพของวัดนั่นแหละชุมชนให้ความสะอาดให้ความร่มรื่นสวยงามนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็เฮ็ดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่านะครับบ่มีป้ายมีหยังบอกเนาะพันธกิจที่2มันหยังนะครับก็พัฒนาพื้นที่ทางสังคมการเรียนรู้ของวัดและชุมชนโดยไปที่ทำเชิงพุทธก็เฮ็ดอยู่คือกันนะครับก็จังเช่นมื้อนี้ก็มา